เป็นโครงสร้างที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดนะครับ เป็น calcaneus เป็นกระดูกอะไรต่างๆ metatarsal อะไรต่างๆนะครับ ในนี้เขาดีมากคือเขาวางลายสีแดงนี่คือเป็นจุดเกาะต้น สีน้ำเงินนี่คือจุดเกาะปลายนะ ถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษออกอ่าตัวนี้เขาย่อนะครับอ่าดูนี่ฮะอันนี้อันแรกเลย เป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ในฝ่าเท้าเรียก intrinsic ซึ่งจะมีชั้นแรกมีสามมัดนะครับ ดูดูนิ้วโป้งก่อน ดูนิ้วโป้งนะครับ ดู
Intrinsic
อ่าเดี๋ยวเราก็อาจจะต้องมา โอ้โหไหนเท้าไหนมันโล่งๆเท้าโล่งๆนะเพราะว่าติดกันหมดแล้ว
Intrinsic extrinsic ด้วยอ่ะ
intrinsic แปลว่าในฝ่าเท้า
ข้างในค่ะ
extrinsic ก็คือกล้ามเนื้อจากข้างนอกลงมานะ อ่าโอเคข้างนี้ ตอนนี้มาดูฝ่าเท้าเราเนาะด้านล่างนะนะตอนนี้ดูนิ้วโป้งก่อนครับ กล้ามเนื้อมัดแรกนะครับ มันมีตัวนี้จะมี abductor hallucis ตัวแรกเลย เอ เอช
อืม
เขาย่อว่า เอ เอช เอ เอช นะ เอ เอช abductor ab แปลว่าอะไร
ก็คือกลาง
กลาง เออแสดงทีนี้มาดูจุดเกาะครับ เขาจะมาอยู่ข้างๆของนิ้วอะไร proximal เขาจะข้ามเห็นไหมแต่เกาะที่ calcaneus เหมือนกัน
อืม
บางทีความลึกมากเนี่ย บางทีคนไข้เจ็บไปที่จุดเกาะต้น เพราะว่านอกจากจะมี plantar fascia รองแล้ว พอเอา plantar fascia ออก มันก็จะเจอกล้ามเนื้อจุดเกาะต้นจะอยู่บริเวณนี้เห็นไหมดูด้านใน
แต่แค่นี้
นะด้านในของ calcaneus ใช่ไหมโคปมนี้ เสร็จแล้วลายมาที่ไหน นิ้วโป้ง มานิ้วโป้งแล้วมาออกทางด้านนอก มาเกาะทางด้านนอกของ proximal
อืม
phalanx นี่
เกาะด้านนอก
นี่เขาใช้คำว่า abductor นะแสดงว่านิ้วโป้งต้องทำไง กางออกด้านข้างนะกางออก
อืม
ab abduct ก็คือบินก็คือทำหน้าที่ดึงนิ้วโป้ง คุณคุณไหนเอาเท้าขึ้นมา
อ่ะ
เท้าหนูนั่นแหละไม่เป็นไร กางนิ้วโป้งออกไปด้านข้าง
กลางยังไงอะคะ
อ่า กางออก เอ
<laughs> เอามือนะ
อ ไม่ต้องเออไม่กางเอง action action มันจะกาง
ไม่ได้อะ
กางนิดนึงเนี่ยอ่ะหูบหูบหูบกาง
ไม่ถนัดถูก
เนี่ยนิดนึงนี่คืออย่าเกาะด้านนั้นนี้เห็นไหม
เนี่ยมาเนี่ย
นี่เกาะตรงนี้ใช่ไหม
มาเลย
เออมันกลางไม่ได้
อ่ะกางได้นิดนึงนะครับ
proximal ตรงนี้
อ่าเนี่ยแหละคือกางแล้วเนี่ยกาง
proximal distal
ใช่
middle จำได้ละไอ้จำข้อเท้า
เห็นไหมทำหน้าที่ก็คือ abduct abductor hallucis เออ abductor hallucis hallucis แปลว่านิ้ว เราผ่านมาแล้ว
hallucis นิ้วโป้ง
นิ้วโป้งถูกต้อง นั้นทำหน้าที่กลาง ตัวที่สองอยู่กลางเลยครับ เกาะตรงอะไรครับ calcaneus เช่นเดียวกันตรงปมเนี้ยเห็นไหมเดี๋ยวเราลองมาติดลายกันดู
เกาะเกาะแบบเดียวกัน
ครับ แต่ขยับลงมาตรงกลางเป็น เอฟ ดี บี เอฟ ดี บี ย่อมาจาก flexor อ่ะ D
ดิจิตอล
ดิจิตอล Digitorum
digitorum B
บีบี
B
บีไปบี
บี
brevis ถูกต้อง
วิสอ่ะ
เพราะว่า flexor digitorum longus มาจากข้างบน เพราะฉะนั้นไอตัวที่อยู่ในนี้ก็เป็น
เอฟ ดี บี
flexor digitorum brevis เอฟ ดี บี อ่าจด <laughs> ไปเกาะที่ไหนครับ เอฟ ดี บี ต้องแตก ถ้าไป digitorum ไปนิ้วถูกไหม
สี่นิ้ว
ก็ต้องแตกเอ็นไปที่นิ้วทั้งสี่ยกเว้นนิ้วโป้ง
สี่สี่นิ้ว
ถูกไหม
ใช่
ก็อยู่ตรงกลางครับ อ่า อยู่ตรงกลาง
เกาะแนว เกาะ
แต่ไปสี่นิ้ว
แนวกลาง
เห็นไหมจุดเกาะต้นตรงนี้
แต่ไปสี่นิ้วแล้วก็เกาะที่
เกาะที่ไหนคะ
middle middle ของ
ก็เกาะตรง
ปลายเลยไหม
phalanx
calcaneus ตรงกลางนี่เลยครับ
ไม่แต่แต่เกาะปลายนี่เกาะปลายนี่ตรง
ปมนี้เหมือนกัน เกาะปลายไปที่ N อ๋อ distal เลยเลย
middle ออกไป distal phalanx เลยนะทั้งสี่นิ้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ถูกไหม
จริงๆ flexor ตัวเนี้ยมันมันไม่ไปมันมันมันไปเกาะมันมันแตกแฉก อย่างนี้นะ ขึ้นมาเนี่ยพอมาขึ้นมันแตกแฉกตรงข้อนิ้วกลางนะครับ แล้วเกาะมาที่ปลายของ middle phalanx เสร็จแล้วมันแตกแฉกทำให้ เอ็น ของ extens เอ่อ flexor hallucis longus มันสอดกลางไปได้คล้ายๆกับมือ มันแตกแฉก
หมายถึงว่ามัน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 
แตกมาข้าง
มันมา
นี่ไงนี่ไงมาดูดิมาดูดิเห็นไหมมันแตกข้าง เห็นไหมมันมันเออเหมือนนิ้วมือเห็นไหม
เหมือนนิ้วมือ
profundus กับ superficialis จำได้ไหมนิ้วมือหรือลืมไปแล้ว
นิ้วมือคือน่าจะ
รู้รู้แต่ว่า
<laughs> หัวหัว
รู้แต่ว่าแตกข้าง
อ๋อหมายถึงว่า
อ่าวันนี้ไงเห็นไหมว่ามันแตกออกข้าง
มันเข้าไปตรงที่
เพราะ N N ตรงกลางนี่เป็น
ไม่เห็นเลย
flexor hallucis longus
มันแตกข้างไอ้ตรง middle แล้ว
ไอ้ flexor digitorum longus
มันก็แล้วมันก็แตกไปอีกตรงไอ้ distal
อ่ามันแตกมาอยู่ข้างๆ ใช่